วางทาบเข้าไป เราเล็งดูก็ได้ครับ แท่นยึด ใส่ คลายน็อตออกแล้วก็ เบาๆนะครับ ก็ สังเกตว่าเวลาเราใส่แท่นยึด จะให้เอียงไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับตามรูป ซึ่งก็จะเข้าล็อกกับตัวแพดพอดี เอาด้านหัวของสกรู ไว้ด้านในใต้แพด ลอยเข้ามา